สวัสดีค่ะกลับพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นงานใหม่บ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็น จี เอส แปด Max นะคะ ตัวนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปดูด้านในแล้วกันเนาะ รอบนี้นะคะจะทำคลิปตัวเต็มให้เลยแล้วกันนะคะ ก็คือพาทุกคนไปดูตัว body ด้านในนะคะ รอบนี้จะเป็นตัวงานใหม่แล้วเนาะนะคะเอ่อแอปที่ใช้รอบนี้จะเป็น WearFit นะคะ ใครที่เคยใช้งานตัวฟังก์ชัน หรือว่าตัวแอปพลิเคชันของ WearFit อยู่แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือใช้แอปตัวเดียวกันนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันข้างในกันเลยนะคะ ว่าน้องสวยขนาดไหนนะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูภายในนะคะ เรามาดูภายนอกกันก่อนเนาะนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ ตัวอย่างมาให้ดูสองสีนะคะ ตัวไทยนี้จะเป็น สี่สิบห้า มิลเนาะแต่ตัวจอจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะ ตรงตัวของ หน้าจอสกรีนนะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูสองตัวเลยแล้วกันนะ คลิปนี้ว่าจะสอนนะคะ ก็คือทุกคนเชื่อมต่อไปเลยแล้วกันเนาะนะคะ ก็จะได้ใช้งานแบบง่ายๆหน่อยแต่แต่ตัวนี้เขาเคลมมาว่าสวยนะคะ แต่ค่อนข้างจะหายากนิดนึงเนาะนะคะ ดูตัว body ดีๆนะ ของที่ร้านนะคะจะมีเป็นสติกเกอร์ติดไว้ให้ตรงนี้เนาะนะคะนะคะนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์บอกให้ว่าทำไมพี่เมย์ถึงเปลี่ยนเพจเนาะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดึงให้ดูก่อนละกัน ข้างในนะคะ หลังจากเราแกะกล่องมานะคะ สีวันนี้ที่เมย์เอาตัวโชว์มาให้ดูจะเป็นสองสีก็คือจะมีดำกับเงินนะคะ ตัวนี้สวยนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่าน้องให้อะไรมาบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น mini card เหมือนเดิมเนาะ ใครที่แบบว่าอยากจะอ่านในนี้ทำตามในนี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่แบบไม่ได้อยากทำตามในนี้ดูมันรู้สึกว่ามันยากเกินไปก็ดูพี่เมย์แล้วทำไปเรื่อยๆเนาะ โอเคอะนะคะ ตัวนี้เมื่อกี้พี่เมย์บอกชื่อรุ่นแล้วใช่ไหมเป็น จี เอส แปด Max นะคะ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกา Smart Watch เช่นเดียวกันนะคะ หน้าจอน้องจะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลนะคะ แต่ภายในเขาเคลมมาว่า สองจุดศูนย์สอง นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะจิตปังสมชื่อหรือเปล่าเนาะนะคะอ่ะนะคะ ก็เป็น mini card ก็บอกขั้นตอนทั่วไปใส่สายอย่างไรอะไรอย่างไร ใครที่ใส่สายไม่ถูกใส่สายไม่เป็นก็ดูนะลูกนะนะคะ น้องก็ดูตรงเนี้ยไปเลยเนาะนะคะว่านะคะน้องใส่ยังไงอะไรยังไงอ่ะอันนี้ก็พี่เมย์คิดว่าทุกคนคงน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างเนาะนะคะ ต่อไปข้างกล่องเขาก็จะมีนะคะ ตัวบอกให้อยู่ว่าเขาใส่อะไรมาให้บ้างนะคะ อย่างเช่นพวกฟังก์ชันเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ มันไม่โฟกัสใช่ไหม นะคะ ก็จะมีเป็นพวกของนี่ Alipay นะคะ การใช้จ่ายตัวนี้ก็จะเป็นมีช่วยเรื่องคำสั่งเสียงได้ด้วยนะ แล้วก็ตำแหน่งนะคะ แล้วก็อุ้ยตัวนี้ควบคุมเป็นพวกไฟล์วิดีโอได้ด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะ นะคะ ก็จะมีเป็นอ่ะตัวเรือนแล้วหนึ่ง ตัวเรือนแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็สายชาร์จ แท่นชาร์จจะเป็น wireless เหมือนกัน ตัวแท่นชาร์จเป็น wireless แต่แต่แต่แอบเห็นความแตกต่างอยู่นะ ว่าตัวเนี้ยค่ะ แท่นชาร์จของน้องอะนางจะแบบเห็นไหมทุกคนทุกคนสังเกตไหมว่านางจะบุ่มลงไปเหมือนรับกับสรีระของตัวนาฬิกาค่ะ สมัยก่อนนะตัวนาฬิกาเอ้ยตัวสาย wireless อะมันจะเป็นแบบเหมือนกับแท่นเรียบๆทุกคนเห็นไหมมันสะท้อนแสงอยู่เห็นยังนะคะ น้องก็จะแบบเหมือนกับรับกับหน้าจอได้มากขึ้น แล้วก็ดูดแรงขึ้นนี่ ดูดปุ๊บอ่ะได้แรงกว่าเดิม อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเปิดตัวเครื่องเนาะนะคะ ก็ขอดูรอบๆก่อนแล้วกันนะคะ ว่าน้องให้อะไรมาบ้าง ให้เมย์แกะให้ดูสองสีเลยแล้วกัน เพราะว่ามีลูกค้าแอบกระซิบมาว่าพี่เมย์ทำไมเอาแต่สีดำมาให้ดูเอาสีอื่นมาให้ดูบ้างได้ไหมนะคะ บางครั้งตัวเรือนมาถึงอ่ะนะคะแอดมินเขาจะ set up ตัวตัวชาร์จอะไรไว้ให้พี่เมย์ก่อนเนาะนะคะเมย์จะได้เอามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะอ่ะมาแป๊บหนึ่งขอแกะก่อน นี่นะคะอ่ะเรามาดู body ใกล้ๆกันก่อนแล้วกันฟรึบสวยไหม รอบนี้มันเหมือนกับไพรแบบจะจะแววๆนิดนึงเห็นยัง ตัว body นะคะ อ่ะเลิศอยู่ปุ่มก็มีสองจ้ะแม่นะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นูนไหม ปุ่มตรงนี้ไม่นูนเรียบกับตัว body เลย นะคะ แล้วก็ลำโพงเขาเคลมมาว่าลำโพงดังมากเดี๋ยวเมย์เปิดให้ฟังว่าลำโพงดังจริงหรือเปล่านะ นะคะ แล้วก็สายเหมือนเดิม สายเว้ยหมุนง่ายหมุนง่ายทุกคนดู ง่ายอยู่ง่ายอยู่ สีนี้ล่ะ อ่ะไม่ยากไม่ยากใส่ง่ายค่ะ สายใส่ง่าย เดี๋ยวเมย์ทำคลิปให้อีกทีนึงว่าน้องสามารถใส่สายอะไรได้บ้างเนาะอ่ะโอเค ขออนุญาตเปิดตัวเรือนให้ดูนิดนึง เปิดนะคะ กดเปิดปุ่มเปิดด้านล่าง โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ นี่อ่ะให้ดูตัวเรือนก่อนใกล้ๆ ให้ดูตัวเรือนก่อนใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไว้จับคู่กับตัวไหนล่ะ อุ้ยเชื่อมง่ายมาก ตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าหน้าจอจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง นะคะ ดูดูการแจ้งเตือน พี่ถอนอุปกรณ์ออกให้หน่อยสิ แอดมินขาถอนอุปกรณ์ออกให้หน่อย ในมือถือค่ะ เดี๋ยวเมย์สอนลูกค้าเชื่อมใหม่เลยนะคะอ่ะตัวเรือนนะคะ ต่างจาก เอช ดับเบิลยู แปด ไหมคะ ต่างค่ะนะคะ เพราะว่าตัว เอช ดับเบิลยู แปด Body จะเป็น สี่สิบเก้า เนาะนะคะ น้องจะค่อนข้างหาเคสใส่ยากนิดนึงนะคะ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลนะคะ แต่เขาจะเลือกขยายข้างในจอซะมากกว่าเนาะนะคะนั่นคือขยายตัวข้างในมาให้ สองจุดศูนย์สอง นิ้วนะคะ ตัวนั้นเนาะนะคะ ที่เขาเคลมมาให้ ตัวนี้หมุนได้สวยด้วย เห็นไหม เต็มจอเลยทุกคน อันนี้เมย์ยังไม่ปรับแสงนะ อันนี้ยังสว่างอยู่นะคะ แต่อันนี้ปรับแสงแล้วเมื่อกี้ นะคะ เมย์ลอยปรับแสงมา อ่ะ ต่อไปนะคะ หมุนดู ว่าไม่ได้นะ ดูหน้าจอดิ สวยไหม ได้ค่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวหมุนลองหมุนอันนี้ดูบ้าง โอ้ย สวย ตัวนี้จอเต็มเลยค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าเนอะนะคะว่าน้องมีอะไรมาให้เล่นบ้างนะคะ ใครที่ตอนนี้ยังไม่มีแอป Wear Fit Pro รบกวนติดตั้งแอป Wear Fit Pro ได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้เมย์ขึ้นให้เนอะนะคะ หรือถ้าสมมติแบบใครที่ไม่รู้นะคะว่าน้องใช้แอปอะไรอ่ะ อ๋อ ในเครื่องมี ในเครื่องเขาจะมีให้นะคะ เป็น คิว อาร์ code ที่รักสแกนแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันรอไว้ได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะอ่ะตัว body มาดูก่อนค่ะ สวยมาก เงามากต่อไปขออนุญาตนะคะ พาทุกคนไปกดดูนิดนึงนะคะ ตัวหน้าจอทุกคนจะสังเกตว่าตัวนี้นะคะ รอบนี้เขาจะมีพวกธีมที่เป็นแบบนี้บอกปริมาณแบตเตอรี่เอ่ยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกบอกวันทงวันที่อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้มีให้หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรให้อีกบ้างไหนดูซิพี่เมย์ขออนุญาตปัดจากบนลงล่างเลยละกันเนาะนะคะอ่ะปัดจากบนลงล่าง ตัวนี้นะคะ น้องจะมีหน้าจอหน้าใจของเมนูทางลัดมาให้ ซึ่งแอบเห็นปริมาณแบตเตอรี่ตรงนี้ สาแก่ใจใช่ไหมอ่าสาแก่ใจนะคะ เพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าพี่เมย์คะ แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่าแบตหมดหรือแบตมีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่ไงเขาก็ใส่มาให้แล้วเนาะนะคะ ทุกคนก็ลองเล่นดูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหมวดของนะคะ มี always display นะคะ ตัวนี้มีหมวดของการประหยัดพลังงานให้ด้วยนะคะ ล็อกหน้าจอได้เนาะนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเหมือนกับเพิ่มลดแสงอะกดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปที่การตั้งค่าก็ได้เนาะ เพิ่มลดแสงที่รักสามารถเล่นเองได้เลยค่ะ เห็นไหม จะเพิ่มจะลดนะคะ ตัวนี้ได้หมดเลยนะจ๊ะ ลองเล่นกันดูนะนะคะ แล้วก็ตัวล็อกหน้าจอนะคะ เวลาเราจะล็อกหน้าจอให้เรากดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมนะคะ แล้วก็เขาจะเขียนบอกไว้ว่านะคะ กดเปิดกดค้างเอาไว้สามวิ ทุกคนอย่าไปกดที่เม็ดมะยมนะ ทุกคนต้องกดด้านข้างตรงนี้นะคะ กดค้างเอาไว้เลยนี่ เดี๋ยวให้ทำให้ดู หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ปุ๊บ นี่เห็นไหม เขา unlock เองนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะจะมีอะไรอีกนะคะ ก็จะเป็นแท็บที่แบบเหมือนชำระเงินน่ะนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเขาตอนนี้เขากำลังอัปเกรดให้อยู่นะ ทุกคนรอใช้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอะไรอีกบ้าง อันนี้น่าจะเป็นนาฬิกาปลุกนะคะ มีการค้นหามือถือนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของบลูทูธนะคะ ตำแหน่งของนาฬิกานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก Alipay อะไรอย่างเงี้ยที่รักนะคะ ก็คือจะเป็นแบบอ่ะเหมือนของอาลีนะคะ ตัวนี้รอเขาเอ่อตัวเรือนอ่ะมันอาจจะต้องซิงก์กับบัตรทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะยังใช้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะนะคะ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเขาอัปเกรดมาให้เนาะ เดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะคะ เราอาจจะได้เจอแบบนาฬิกาที่แบบเขาสามารถตอบตอบเอ่อเขาเรียกว่าไงตอบแชทตอบเฟซอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ในอนาคตนะนะคะ ก็เอาตัวพวกนี้ไปใช้ก่อนละกันเนาะ โอเคอะพร้อมแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมอ่ะปัดจากบนลงล่างแล้วนะคะ ปัดจากซ้ายไปขวาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมดหน้าจอทางลัดกันเห็นไหมใหญ่โตมโหฬารนะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของอปัจจักนี้นะคะ อันนี้ไงที่เมย์บอกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าไม่รู้ว่าใช้แอปอะไร ทุกคนก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้นะคะ สแกนไปแล้วก็ไปติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลยเนาะนะคะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโหมดของการเดินทุกคนดูหน้าจอดิ นี่เมย์ให้ดูใกล้ๆสวยไหม อ่ะ เอาตรงไหนมาติก่อน สวยเวอร์ เห็นยัง นี่นะคะ เรือนจริงทุกคนจะได้ไปแบบนี้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นร้านเมย์เท่านั้น ร้านเมย์ก็คือชัด หน้าจอชัดมาก ชัดตาม ชัดตามที่เมย์ใส่เข้าไปให้ในคลิปเลยเห็นไหม นี่นะคะ แล้วก็ใช้เม็ดมะยมในการหมุนได้ด้วย พี่เมย์ไม่ได้ตั้งวิมา so sorry นะ นี่เห็นไหมคะ ก็สามารถหมุนได้ ตั้งค่าการนอน ตั้งอะไรเอ่ยใจได้หมดนะคะ สมมติเมย์จะตั้งนี่นะคะ เป็นพวกของคุณดูหน้าจอ อ่ะ ยังไง ยังไง อยากได้ใช่ไหมนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหมวดของการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนพี่เมย์ให้แอดมินลองตั้งค่าพื้นฐานให้แล้วปรากฏว่า ดูเอาเองค่ะ ดูดิ จอการแจ้งเตือน อ่ะ ดูนะคะ เขาจะมีไอคอนของ Instagram โชว์ขึ้นมาให้เห็นยัง นะคะ สมมติว่ามีเนี่ย เวลาเรากดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีว่านะคะ พิมพ์มาว่าอะไรนะคะ พิมพ์เมื่อไหร่ เวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะขึ้นมาให้เนาะนะคะ ตรงส่วนหน้าจอพลิกข้อมือไวมาก อันนี้จะเป็น Instagram ใช่ไหม แล้วก็จะมีเป็นพวก ไลน์ อะไรด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้เชื่อมก่อนนะคะ แล้วก็เขาจะขึ้นมาเอง ไลน์ เขาก็จะมีไอคอนของ ไลน์ ให้ Facebook ก็จะขึ้นให้นะคะ ตัวนี้เนาะ แต่หน้าจอใหญ่เลยนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยนะจ๊ะ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อ่ะ กดปุ่มหนึ่งครั้งนะคะ น้องจะมีหน้าจอแบบนี้เกิดขึ้นมาให้ ตัวนี้ก็สามารถหมุนได้นะคะ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้าง พี่เมย์ขออนุญาตบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะนะคะ ทุกคนจะได้แบบ เข้าใจตรงกันคือการวัดอัตราการเต้นหัวใจ มีหมวดฟังก์ชันการนอนนะคะ ออกกำลังกายให้แม่กดให้ดูมีอะไรบ้าง อ๋อ อันนี้ อันนี้หมวดการเดิน กีฬาในร่มนะคะ มีปั่นจักรยาน มีซิทอัพวิดพื้นนะคะ มีการเคลื่อนไหวร่างกายนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นหมวดของกีฬากลางแจ้งนะคะ นี่เห็นไหม การเดิน ปีนเขา วิ่งนะคะ ปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็จะมีการเซฟข้อมูลของการออกกำลังกาย ฝึกฝึกฝึกความหายใจ การหายใจนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีหมวดวัดความดันโลหิตนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเมย์ใส่ให้ดูเนาะ แล้วก็สถิติประจำสัปดาห์นะคะ วัดออกซิเจนในเลือด มีการวัดความดันโลหิตได้นะคะ หมวดของการแจ้งเตือนข้อความ ตัวพวกนี้เวลากดเข้าไปอ่ะ มันจะเข้าไปที่หมวดเดียวกันหมดเลยนะคะ ข้อความมันก็จะขึ้นให้เลยว่าอ่ะ มีการแจ้งเตือนอะไรบ้าง บลาบลาบลา เฟซบุ๊ก เอย อินสตาแกรม อะไรพวกนี้ ไลน์ นะคะ ก็จะขึ้นให้นะคะ จะมีหมวดนาฬิกาจับเวลา หมวดโทรศัพท์มือถือ หมวดโทรศัพท์ตัวนี้นะคะ จะมีประวัติการโทรเบอร์นะคะ แป้นตัวเลขก็สามารถกดเข้าไปได้นะนะคะ ตัวนี้หลังจากการจับคู่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสอนการจับคู่ให้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ มีการรายงานสภาพอากาศ มีตัวจับเวลา มีหมวดเกม App Store App Store ตัวนี้อันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาให้นะตัวนี้นะคะ ในนาฬิการุ่นอื่นๆ จะไม่ค่อยมีนะนะคะ ก็คือจะเป็นหมวดของการเลยพวก Remote Control วิดีโอสั้น Remote Control วิดีโอสั้นหมายความว่าอย่างไรเป็นพวกของ YouTube เอ้ยนะคะ เป็นพวกของ TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ การ control ตัวนี้หมายความว่าอย่างไรก็คือเราสามารถหยุดได้เพิ่มเสียงได้นะคะ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนะคะ อุตุนิยมก็คือ สภาพอากาศเนาะนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกของ ตำแหน่งนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเมย์สอนอีกทีนึงในแอปนะคะ แล้วก็อัตราการเต้นหัวใจวัดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้นะ ใครที่เป็นผู้ป่วยที่มีภาวะพวกเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ พี่เมย์แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ควบคู่กับการตรวจสุขภาพด้วยนะคะ อย่ายึดจากนาฬิกาอย่างเดียวนะจ๊ะนะคะอ่ะต่อไปมีอะไรอีกบ้างเมื่อกี้นะคะ มีเกมมีเกมให้เล่นปะมีดีนะคะทำไมจะไม่มีนี่แล้วเยอะด้วยนะ เยอะด้วยนะ เยอะด้วยนะ มีเกมงูด้วยทุกคน มาขอเล่นเห็นไหม อ่ะได้ได้พี่เมย์ไม่ไม่รู้เล่นยังไงเดี๋ยวทุกคนลองไปเล่นดูแล้วกันนะ แต่รู้ว่าหน้าจอนางชัดมาก หน้าจอนางชัดมากเลยอ่ะ อ่ะโอเคนะคะ เกมแล้วต่อไปเราพาทุกคนไปอีกโหมดหนึ่งบ้างฟึบฟึบ นี่นะคะ ก็จะเป็นโหมดของนี่หมุนได้จ้ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ อันนี้ขออนุญาตสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยรู้เลยว่านะคะ เราสามารถได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าหน้าปัดหน้าจอหน้าใจแบบนี้ได้เลย แต่ก่อนมันสมัยแต่ก่อนนะตัวนี้นะคะวิวัฒนาการมันรู้สึกว่าถ้าหน้าจอแบบนี้มันจะอยู่ที่ ดับเบิลยู สามสี่ ซึ่งใครที่อยู่กับพี่เมย์ตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะคุณจะรู้จักเลยว่าเออ ดับเบิลยู สามสี่ เขาให้หน้าจอฟังก์ชันแบบนี้มา แต่ตอนนี้มันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับแบบเฮ้ยดีขึ้นแล้วชัดกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถหมุนได้เล่นได้ตัวไทยนี้ก็โอเคดีเนาะไอคอนสวยด้วยแหละตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไอคอนค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปต่อไปมีอะไรให้เล่นอีกบ้าง ตัวนี้แล้วใช่ไหมกด double click หนึ่งทีปุ๊บ นี่นะคะ แล้วตัวนี้หน้าจอหน้าใจเต็มมากแม่นะคะ หมุนได้เลยเห็นไหม ฟึบนะคะ กดมา แล้วฟังก์ชันโคตรเยอะ สวยไหม แล้วทุกคนจะสังเกตได้ว่า สองจุดศูนย์สอง ขึ้นไปถึงขอบนะแม่จ๋านะคะเขาทำให้อะไรรู้ไหมเขาทำให้การที่แบบว่าการแสดงผลในเรื่องของการแจ้งเตือนมันทำได้สวยและดีกว่าเดิมเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เวลาเราจะแบบเฮ้ยใช้งานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเรือนสีเงินกันบ้างนะคะ ว่าข้างในน้องจะสวยแบบนี้หรือเปล่า